สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ วันนี้พบกับช่องปรินดาพระบ้านพระเหมานะคะ เหมือนเดิมทุกๆวันค่ะ พี่ๆน้องมีพระเครื่องพระบ้านพระเหมานะคะ มาแบ่งปันพี่ๆในราคาที่ถูกๆราคาที่แบ่งปันกันนะคะ พี่ๆจ๋าช่องน้องนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ พี่ๆหรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนนะคะ ก็ยินดียินดีเหมือนกันค่ะพี่ๆจ๋านะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะ สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เก้า ค่ะ พี่ๆ แล้วก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ ได้ที่ เค อาร์ ยู นะคะ ที อี เอ ดับเบิลยู สองห้าสามสาม หรือสแกน คิว อาร์ Code ตามรูปภาพนี้ก็สามารถแอดไลน์นะคะ เข้ามาสอบถามพูดคุยแบ่งปันพระเครื่องกันได้นะคะ พี่ๆจ๋าช่องทางการติดต่อยังคงเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆน้องฝาก เมตตาอุดหนุนนะคะ น้องได้นะคะ พี่ๆจ๋าพระสวยๆในราคาที่แบ่งปันนะคะ พี่ๆเดี๋ยวน้องไปรายการแรกก่อนเลยละกันพี่ๆจ๋านะคะ ขออนุญาตเปิดเป็น เอ่อรายการที่หนึ่งนี่หนูได้เหมามาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทวด เบตงนะคะ พี่ๆจ๋าใต้ฐานโค้ดเลขมีโค้ดเลขด้วยสามแปดเจ็ดค่ะพี่ๆนะคะ เป็น หลวงพ่อทวดเบตงสายใต้ นะคะ เก่าๆสวยๆเลยค่ะพี่ๆจ๋านะคะ น้องแบ่งปันราคาให้เลยประเดิมรายการแรกๆเลยค่ะพี่จ๋าเป็นขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่หนึ่งค่ะพี่ๆนะคะสามแปดเจ็ดเลขสวยๆเลยนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจรูปหล่อหลวงพ่อทวดเบตงพิมพ์เบตงนะคะ น้องขอในราคานี้ไปให้เลยสามร้อยบาทเป็นรายการที่หนึ่งค่ะพี่ๆนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไป นะคะ ต่อไปขออนุญาตเป็นรายการที่สองขออนุญาตเป็นพระผงสุพรรณโอ้โหพี่นะคะ สายเบญจภาคี นะคะ พี่ดูโอ้โหพี่เนื้อพิมพ์ใบหน้าชัดสวยมากองค์นี้พี่จ๋า นะคะ พระผงสุพรรณนะคะ เป็นพระเนื้อดิน สวยๆเลยพี่จ๋าใบหน้าแบบ เนื้อพิมพ์ชัดลึกมาก แล้วก็บริเวณด้านหลังค่ะพี่พี เอฟ ซี นะคะขอน้องขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่สองนะคะ น้องขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่สองขอในราคาสามร้อยบาท นะคะ ขออนุญาตขอในราคาสามร้อยบาท ต่อไป นะคะ ต่อไปค่ะพี่พี เอฟ ซี ขออนุญาตเป็นพระลีลา โอ้โห องค์นี้ก็เก่า นะคะ ตลับลงยาสวยๆเลยค่ะ พี่ๆเก่ามาก แต่พิมพ์ชัดสวยอยู่นะ พี่ๆเป็นพระลีลาเม็ดขนุนค่ะพี่ๆนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะลีลาเม็ดขนุนอันนี้เปราคาให้เลยใครได้ไปก็โชคดีราคาแบ่งปันค่ะพี่ๆนะคะ มีทุกๆคลิปนะคะพี่ๆจ๋าลีลาเม็ดขนุนค่ะพี่ๆเป็นพระเนื้อดินองค์นี้นะคะ ขออนุญาต เปิดเป็นรายการที่สาม นะคะขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่สามขอในราคาสองร้อยบาทนะคะขออนุญาตขอในราคาสองร้อยบาทค่ะพี่ๆรายการต่อไป นะคะรายการต่อไปขออนุญาตเป็นสายพระเนื้อชินละกันพี่ๆเป็นพระลีลาแบบนี้ นะคะเป็นพระลีลาแบบนี้พี่ๆจ๋า พระเนื้อชินเก่าๆสวยๆพี่ๆ ขออนุญาตเป็นเรียกเรียกเป็นพระลีลาละกันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะเดี๋ยวนะ น่าจะเป็นพิมพ์ลีลาค่ะพี่พี่จ๋า เก่ามาก เป็นเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่ๆเป็นสายพระเนื้อชินขออนุญาตเรียกเป็นพิมพ์ลีลาละกันนะคะขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่สี่น้องขอในราคาสามร้อยบาท นะคะน้องขอในราคาสามร้อยบาทขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่สี่ค่ะ ต่อไป รายการที่ห้าโอ้โห ได้เหมามา หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะท่านเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเปลือยๆสวยๆนะคะพิมพ์สวยมากอะพี่เส้นจีวรเนื้อเก่านะนะคะบางคานค่ะพี่จ๋าสายจังหวัดพิจิตรนะพี่พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินตรงนี้ ได้เปลือยมาแบ่งปันพี่ๆเลยนะคะ น้องขอในราคาสามร้อยบาทนะคะองค์นี้เป็นน่าจะน้องคิดว่าเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ๆนะขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่ห้าขอในราคาสามร้อยบาท ต่อไปนะคะหลวงพ่อพัดปิดตาท่านเป็นหลวงปู่แก้วโอ้โห รักเก่ารักแห้งมากพี่ๆหลวงปู่แก้ววัด เครือวัน นะคะ รักเก่าๆแห้งๆเลยพี่จ๋า พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะ เดี๋ยวให้ชมบริเวณด้านหลังหลังแบบด้วยค่ะพี่ๆนะคะหลังแบบด้วย พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะองค์นี้ นะคะชุดนี้ได้มา สวยงดงามมากๆพี่ๆปิดตาหลวงปู่แก้วหลังแบบวัดเครือวันน้องขอในราคาสี่ร้อยบาท นะคะน้องขอในราคาสี่ร้อยบาทเป็นรายการที่หก นะคะเป็นรายการที่หก แล้วก็รายการต่อไปปิดตาไปแล้วขอ อนุญาตเป็น หลวงพ่อเงินองค์นี้บ้างหนูมองว่าเป็นพิมพ์ขี้ตานะพี่ๆสะท้อนแสงไฟหน่อยต้องกราบขออภัยนะคะพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสามารถทักทายสอบถามนะคะช่องทางที่น้องแจ้งต้นคลิปได้เลยพี่ๆนะคะน้องยินดีให้บริการทุกๆท่านนะคะโอ้โหองค์นี้เนื้อเก่ามากอะพี่นะคะเป็นพิมพ์ขี้ตาสวยมากแต่ว่าหนูไม่แน่ใจพี่ๆชมชัดหรือเปล่านะคะเพราะว่าถ้าเป็นพลาสติกเป็นเลี่ยมใสแบบนี้มันค่อนข้างจะสะท้อนแสงไฟสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะนะสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ใต้ฐานโอ้โหสวยมากพิมพ์ที่ตาองค์เนี้ย นะคะ น้องขอในราคา เอาสี่ร้อยบาทละกันราคาแบ่งปันให้เลยขอในราคาสี่ร้อยบาทเป็นรายการที่เจ็ดค่ะ นะคะเป็นรายการที่เจ็ดค่ะพี่ๆแล้วก็รายการต่อไปขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่แปดโอ้โหคมชัดมากพี่สายใต้นะคะสายทางภาคใต้พี่จ๋าออกเนื้อเงินนะอักขระพี่ๆหลวงพ่อทวดวัดช้างให้องค์นี้นะคะพี่ๆจ๋าหนูไม่แน่ใจปีนะพี่ๆด้านหลังพระครูวิสัยโสพลวงเล็บทิมโอ้โห อักขระตัวหนังสือคมชัดเป็นแท่งเลยพี่ๆนะคะเหรียญคมชัดมากองค์นี้นะคะน้องขออนุญาตเปิดละกันพี่ชอบถูกใจอย่าลืมทักทายสอบถามกันได้นะคะขออนุญาต ขอในราคาเอา แบ่งปันเลยขอหกร้อยบาทพอนะคะขอหกร้อยบาทพอพี่ๆนะคะเป็นรายการที่แปดนะคะเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ต่อไป นะคะต่อไปขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่เก้าโอ้โห นะคะองค์นี้เป็นหลังตัวหนังสือค่ะพี่จ๋าแต่น้องไม่รู้จักปีนะพี่ๆไม่รู้จัก พิมพ์เอ่อเขาเรียกอะไรอะเอาเรียกหล่อเตารีดหลังตัวหนังสือละกันโอ้โหเก่าๆสวยๆค่ะพี่ๆจ๋านะคะบริเวณด้านหน้าดูเส้นจีวรค่ะพี่ฐานบัวนะคะเลี่ยมเก่าด้วยหลังตัวหนังสือนะคะหล่อเตารีดหลังตัวหนังสือองค์นี้พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะน้องขอในราคา สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะน้องขอในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทให้ในราคาแบ่งปันเลยค่ะพี่ๆเป็นรายการที่เก้า นะคะเป็นรายการที่เก้าค่ะพี่ๆจ๋า รายการต่อไปนะคะเป็นขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่สิบละกันรูปหล่อหลวงพ่อทวดองค์นี้เป็นโอ้โหเบตงเบตงเก่าๆแต่อ๋อเป็นก้นลายเซ็นแล้วไม่ใช่เบตงนี่นี่มีคำว่าวัดช้างให้ด้วยพี่ๆนะคะใต้ฐานมีคำว่าวัดช้างให้น่าจะเป็นก้นลายเซ็นไหมหนูไม่แน่ใจเพราะว่าท่านเลี่ยมมาเจ้าของเขาเลี่ยมมาแต่ว่า ก็เลยแกะให้ชมไม่ได้นะคะเพราะว่าเลี่ยมถ้า นะคะไม่ถ้าถ้าถ้าตลับยังแกะให้ชมได้อยู่นะพี่พี่จ๋าหนูมองว่าน่าจะเป็นก้นลายเซ็นไหมพี่พี่เพราะว่ามีคำมีคำว่าวัดช้างให้ เดี๋ยวนะโอ้โหสะท้อนแสงไฟเดี๋ยวนะต้องกราบขออภัยพี่ๆเดี๋ยวให้ชมตรงฐานก่อนนะคะรูปหล่อหลวงพ่อทวด นะคะน้องเนี่ยใต้ฐานมีคำว่าวัดช้างให้เผื่อพี่พี เอฟ ซี ท่านไหนรู้จัก นะคะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวนะ ค่อนข้างสะท้อนแสงไฟหน่อยต้องกราบขออภัยนะคะพี่ๆแต่สวยมาก นะคะบริเวณด้านหลังค่ะพี่จ๋าบริเวณด้านหลัง พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะ นะน้องขอในราคา เจ็ดร้อยบาทนะคะน้องขอในราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ๆเดี๋ยวจะพยายามจะให้ชม ชัดๆเนาะพี่ๆเพราะว่าสะท้อนแสงไฟหน่อยสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ค่ะพี่ๆ เดี๋ยวนะลองส่องให้ชมใหม่ เนี่ยเราก็จะมี คำว่าวัดช้างให้ น้องไม่แน่ใจว่าก้นลายเซ็นหรือเปล่า ขออนุญาตเปิดในราคาเจ็ดร้อยบาทในรายการที่สิบค่ะ นะคะ ในรายการที่สิบค่ะพี่ๆ แล้วก็ต่อไปนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดขออนุญาตเปิดเป็นเหรียญกะไหล่ทององค์นี้นะคะท่านเป็นเหรียญรูประฆังค่ะพี่ๆด้านล่างมีคำว่าเกษมเขมมะโกต่อกรรมการด้วยพี่ๆ เอฟ ซี นะคะวันนี้แบ่งปันราคาให้ทุกรายการเหมือนเดิมนะคะฝากเมตตาอุดหนุนน้องได้กะไหล่ทองเหรียญคมชัดสวยนะพี่ๆนะคะสายจังหวัดลำปางค่ะพี่ๆจ๋าพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะน้องเปให้เลยในราคาสองร้อยบาทพอนะคะ เปให้ในราคาสองร้อยบาทเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆต่อไปรายการที่สิบสอง สิบสองจะเป็นเลี่ยมหนูไม่แน่ใจรอห้าหรือเปล่าพี่ๆแต่เลี่ยมตลับ ชุบทองสวยมากนะคะพี่ๆจ๋าดูเหรียญก่อน นะคะจุฬาลงกรณ์ค่ะพี่ๆเหรียญคมชัดมาก นะคะ เอ่อนี่นี่ให้ชมบริเวณด้านหน้าเป็นเหรียญลักษณะกลมๆเหรียญคมชัดสวยนะคะพี่ๆจ๋าพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะ เอ่อรายการนี้นะพี่ๆเป็นรายการที่สิบสองนะคะเป็นรายการที่สิบสองพี่ๆ เอฟ ซี น้องขอในราคา แบ่งปันเลยสามร้อยบาทเปให้เป็นรายการที่สิบสองค่ะพี่ๆต่อไป นะคะต่อไปเป็นรายการที่สิบสามได้ขอสอไม่แน่ใจเขาเรียกเกี้ยวเสือตีเข้าหลวงพ่อปานไหมนะพี่นะคะแต่หนูบอกเลยว่าองค์ใหญ่มาก นะคะขออนุญาตเลือกเป็นเสือแล้วกันน้องมองว่าเป็นหลวงพ่อปานนะพี่พี่จ๋านะคะถ้าผิดถูกยังไงต้องต้องกราบขออภัยท่านท่านมีรอยจานด้วยค่ะพี่พี่องค์ใหญ่มาก นะคะเลี่ยมเก่าๆเลย นะพี่พี่เป็นสายเครื่องรางไม่ค่อยได้ใส่เครื่องรางมานะน้องอะนะคะแต่วันนี้ได้ได้เป็นเสือหนูมองว่าเป็นสายหลวงพ่อปานนะมีมีรอยจานด้วยพี่ๆนะคะพี่พี่ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะเสือองค์ใหญ่ๆองค์นี้เลยค่ะพี่จ๋าคุ้มค่าราคาแน่นอนน้องขอในราคาแปดร้อยบาทนะคะขออนุญาตเปิดในราคาแปดร้อยบาทค่ะพี่ๆชอบถูกใจนะคะรับหลายรายการทักทายสอบถามกันได้เลยนะคะพี่ๆจ๋ารายการต่อไปนะคะรายการต่อไปค่ะพี่ๆขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่เก้าอ่าไม่ใช่สินะคะสิบไม่ใช่แปดนะเป็นรายการที่สิบสามต่อไปสิบสี่เป็นสิบสี่เป็นหล่อเตารีดหล่อเตารีดน่าจะเป็นปีศูนย์ห้าไหมพี่แต่ชอบความเก่าขององค์นี้นะฐานบัวพี่ๆใบหน้าเส้นจีวรชัดมาก นะคะพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะนี่มีคราบขี้เบ้าคราบเก่าๆด้านหลังก็น่าจะมี เอ่อรอยแต่งตะไบนะคะพี่ๆจ๋า พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะหล่อเตารีดเก่าๆองค์นี้น้องขอในราคา เอาแบ่งปันเลยพี่ๆขอในราคา สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะขอในราคา สี่ร้อยห้าสิบบาทเป็นรายการที่สิบสี่ นะคะเป็นรายการที่สิบสี่ค่ะพี่ๆแล้วก็รายการต่อไปนะคะรายการต่อไปเหรียญพระฉลองพุทธยี่สิบห้าศตวรรษ โอ้โหเลี่ยมตลับทองจิวเวลรี่นะคะท่านเป็นพระยืนแบบนี้นะคะพี่ๆจ๋าเลี่ยมตลับจิวเวลรี่เหรียญคมชัดสวยนะคะพี่ๆด้านหลังก็จะมียันมีอักขระ นะคะน้องแบ่งปันราคาให้อีกเช่นกันนะคะเมตตาสอบถามได้อุดหนุนได้ค่ะพี่ยินดีให้บริการทุกๆท่านเลยนะคะ นะผิดพลาดประการใดคลิปไหนก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะเป็นรายการที่สิบห้าน้องขอในราคาสามร้อยบาท นะคะขอในราคาสามร้อยบาทเป็นรายการที่สิบห้า ต่อไปนะคะรายการที่สิบหกหนูไม่แน่ใจว่าใช่พิมพ์ขี้ตาหรือเปล่านะคะได้บ้านชุดนี้มาโอ้โหพี่ดูเนื้อเก่ามาก นะคะเก่ามากพี่แต่สวยนะสวยแบบเก่าๆอ่ะขออนุญาตเรียกเป็นรายการที่สิบหกรูปหล่อหลวงพ่อเงินละกันพี่ๆนะเก่าๆบ้านๆสวยๆเลยนะคะ นะพี่พี เอฟ ซี ท่านไหนสายหลวงพ่อเงินค่ะพี่ขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่สิบหก นะคะขอในราคา สี่ร้อยบาทนะคะขอในราคาสี่ร้อยบาทเปิดสี่ร้อยบาทเป็นรายการที่สิบหกละกัน นะคะต่อไป รายการที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดจะเป็นพุทธซ้อนนะคะเสมาพุทธซ้อนหลวงพ่อทวด เลี่ยมเก่าเลยอาจจะมองไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะแต่เหรียญคมชัดสวยนะเป็นเสมาหลวงพ่อทวดพุทธซ้อนค่ะพี่ๆนะคะบริเวณด้านหลังอักขระคมชัดสวยนะคะเก่าๆเลยพี่ๆจ๋าเสมาหลวงพ่อทวดองค์นี้นะคะเอาเรียกพุทธซ้อนละกันรายการที่สิบเจ็ดนะคะน้องขอในราคาแบ่งปันให้เลยค่ะพี่ เอาเท่าไหร่ดี นะคะ ขอสองร้อยบาทละกันนะคะขอสองร้อยบาทละกันพี่ๆเป็นรายการที่สิบเจ็ด นะคะต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะพี่ท่านจะเป็นพระขุนแผนพายเครื่อง นะคะสวยๆโอ้โหใบหน้าพิมพ์สวยมากพี่ นะคะเป็นพระขุนแผนพายเคลือบหนูเรียกผิดต้องกราบขออภัยนะคะ สวยงดงามมากพี่องค์นี้ พี่พี่ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะ น้องขอในราคา เท่าไหร่ดีสองร้อยบาทพออันนี้แบ่งปันให้ เหมือนกันทุกรายการนะคะขอในราคาสองร้อยบาทเป็นรายการที่สิบแปด นะคะเป็นรายการที่สิบแปดค่ะพี่ๆแล้วก็ต่อไปนะคะต่อไปขออนุญาตเปิดเป็น รายการที่สิบเก้า สิบเก้าจะเป็นพ่อกัน นะคะน่าจะเป็นเงินผสมพี่ๆจ๋า องค์นี้ลงยาสวยๆพ่อกันก็ไม่ค่อยได้มานะพี่ๆ เสมาหลวงพ่อกันวัดพญาติพี่ๆจ๋าองค์นี้เป็นเหรียญลงยา นะคะเขาเรียกหน้ากากทองไหมถ้าไม่ใช่ยังไงกะต้องกราบขออภัยนะคะเป็นตลับเงินผสมพี่ๆแต่ว่าสวยมากๆพี่ๆราคาแบ่งปันทุกรายการนะพี่จ๋าฝากเมตตาอุดหนุนน้องได้นะคะ นะคะทักทายโทรสอบถามได้เลยพี่ๆนะคะดูยันอักขระตัวหนังสือแบบ คมชัดมากพี่ๆน้องให้ราคาแบ่งปันรายการรายการนี้ขอนะคะขอในรายการที่สิบเก้าในราคา เอาเจ็ดร้อยบาทละกันนะคะ นะขอเจ็ดร้อยบาทในรายการที่สิบเก้าต่อไปรายการที่ยี่สิบเป็นพระสมเด็จหนูมองว่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ละกันพี่ๆเนื้อหามวลสารเก่าๆสวยๆค่ะพี่จ๋า นะคะ พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบทักทายสอบถามโทรเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆจ๋าขอรูปภาพหรือเมตตาอุดหนุนน้องได้นะพี่ๆนะคะ อี พี นี้ก็น่าจะเป็น อี พี ที่ สามสิบห้า สามสิบห้านะคะ สมเด็จสวยๆเก่าๆองค์นี้ พี่ พี เอฟ ซี น้องขอในราคาสามร้อยบาท นะคะขออนุญาตเปิดในราคาสามร้อยบาทเป็นรายการที่ยี่สิบ นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบค่ะพี่ๆแล้วก็ยี่สิบเอ็ด นะยี่สิบเอ็ดจะได้มาแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋ามีกล่องให้ด้วยหลวงพ่อโสธรนะคะหลวงพ่อโสธรลงยาน้ำเงินค่ะพี่ๆนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะไม่แน่ใจปีแต่หนูให้ชมด้านหลังปีน่าจะอยู่ด้านหลัง นะคะหลวงพ่อโสธรพี่พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจ นะคะเป็นเหรียญลงยาน้ำเงินแบบนี้เลยค่ะพี่จังหวัดฉะเชิงเทราปีสองพันห้าร้อยเก้านะคะสวยนะพี่องค์เนี้ย พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะ นะพร้อมกล่องสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยน้องขอในราคาเอาเท่าไหร่ดีสี่ร้อยบาทแบ่งปันให้เลยค่ะพี่นะคะสี่ร้อยบาทเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ด นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆแล้วก็รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ ยี่สิบสองนะคะยี่สิบสองขออนุญาตเป็นพระกิ่งละกันไม่แน่ใจ ชื่อหลวงพ่อนะพี่ด้านหลังเนี่ยจะมีโค้ดแบบนี้นะคะพี่พี่จ๋าเป็นท่านเป็นเลี่ยมตลับจิวเวลรี่ออกสีเงินเลยพี่ๆออกเงินเงิน นะคะบริเวณด้านหน้าชัดสวยค่ะพี่เขาเรียกหลวงพ่ออะไรนะหนูไม่แน่ใจพี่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 ท่านไหนรู้จักแบ่งปันความรู้หนูได้เช่นเดิมนะคะพี่พี่นะผิดพลาดเรียกองค์ไหนผิดก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะโอ้โหสวยพี่จ๋าพระกิ่งองค์นี้พี่ ด้านหลัง พี่พี่ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะน้องขอในราคาเอาสี่ร้อยบาทละกัน นะคะขอในราคาสี่ร้อยบาทเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสองค่ะพี่ๆแล้วก็รายการที่ยี่สิบสามนะคะหลวงหลวงพ่อเพชรค่ะพี่นะคะท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรกะไหล่ทองโอ้โหเก่ามากวัดเกาะพะงันเกาะพะงันสวยๆเดี๋ยวนะน้องพยายามส่องให้ชมนะคะ ท่านพระครูวิบูลธรรมสารค่ะพี่วงเล็บเพชรนะคะเป็นเหรียญอำอ้าวอะไรนะเกาะพะงัน ด้านหน้าก็จะเก่าหน่อยพี่แต่ด้านหลังตัวอักษรนะคะละคมคมชัดมากพี่จ๋า นะคะทักทายสอบถามได้ค่ะพี่นะคะน้องให้ในราคาแบ่งปันเลยพี่พี่จ๋าขอในราคาหกร้อยบาทละกันวันนี้ไปให้ในราคาหกร้อยบาทเป็นรายการที่ยี่สิบสาม นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสามค่ะพี่ๆแล้วก็รายการที่ยี่สิบสี่หล่อจอบใหญ่สภาพใช้นะคะสภาพใช้เก่าเจ้าของคงไปเลี่ยมมาเพราะว่าน่าจะผ่านการใช้งานมาแต่ว่าเก่าสวยมากพี่จอบใหญ่หลวงพ่อเงินบางคาน องค์นี้นะคะพี่ๆจ๋า เลี่ยมเก่าๆสวยๆเลยพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะน้องเปให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะคะแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทหล่อจอบใหญ่หลวงพ่อเงินบางคานนะคะในรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะพี่ๆเรียกรายการผิดหรือเปล่าไม่รู้ไหมคะนะคะขอในราคาสี่ร้อยบาทนะคะแล้วก็ รายการที่ ยี่สิบห้านะคะเดี๋ยวนะยี่สิบห้าขออนุญาตเป็น รายการไหนดีพี่ๆยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเป็น หลวงพ่อทวดละกันพี่ๆหลวงพ่อทวดเนื้อว่านองค์นี้ค่ะพี่จ๋าสวยเก่ามาก ไข่ขาวๆใบหน้าชัดสวยนะคะพี่ๆใบหน้าชัดสวยนะ นะคะเลี่ยมเก่าๆเลยค่ะพี่ๆหนูมองว่าเป็นพิมพ์ใหญ่ น้องมองว่าเป็นพิมพ์ใหญ่น่าจะเป็นปีสองสี่เก้าเจ็ดหรือเปล่าพี่ๆนะคะพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะน้องแบ่งปันราคาให้อีกเช่นกันขอในราคาสามร้อยห้าสิบบาท นะคะน้องขอในราคาสามร้อยห้าสิบบาทค่ะพี่ๆเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะแล้วก็ขออนุญาตปิดท้ายด้วยรายการที่ยี่สิบหก นะคะรายการที่ยี่สิบหกจะเป็นมีดหมอหลวงพ่อกวยยาวห้านิ้วค่ะพี่นะคะมีดหมอหลวงพ่อกวยยาวห้านิ้วเก่าๆสวยๆบ้านๆเลยพกพาได้มียันหลวงพ่อกวยด้วยพี่จ๋าเชือกเก่าๆพี่พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะยาวห้านิ้วนะพกพาได้ขอในราคาสี่ร้อยบาท นะคะแม่ค้าขอในราคาสี่ร้อยบาทเป็นรายการที่ ยี่สิบหก นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบหกค่ะพี่ๆ แล้วก็ต่อไปนะคะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อเดิมเก่าๆสวยๆน่าจะเป็นเขาเรียกอะไรอะสภาพใช้งานเหรอพี่แต่เก่าสวยมาก สวยแบบเก่าๆพี่คม นะคะเป็นเป็นเหรียญพศสองพัน สี่ร้อยแปดสิบสองวัดหนองโพ นะคะพี่พี เอฟ ซี ท่านไหนสนใจนะคะหลวงพ่อเดิมองค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดน้องขอในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาท นะคะน้องขอในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆโอเคสำหรับวันนี้ประมาณยี่สิบเจ็ดรายการนะคะสำหรับ อี พี ที่สามสิบห้านะคะแม่ค้าฝากเมตตาอุดหนุนนะคะช่องปริช่องปรินดาพระบ้านพระเหมานะคะพระเครื่องนะคะพระบ้านพระเหมาในราคาที่ถูกมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะอย่าลืมโทรเข้ามาสอบถามกันนะคะพี่ๆสำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะ